Zeekr 7X ออกรถมาแล้วจะเลือกปกป้องอย่างไรดี สวัสดีครับผมเบนซ์นะครับวันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้ารถ Zeekr 7X นะครับต้องบอกกันนะครับว่าสำหรับเพื่อนๆที่ออกรถหรือจับจองมาแล้วนะครับสำหรับเจ้า Zeekr 7X SUV สุดหรูสำหรับรถรุ่นนี้นะครับเมื่อออกมาแล้วนะครับควรจะเลือกปกป้องและดูแลรถคันนี้อย่างไรนะครับผมมีอยู่ 3 รูปแบบด้วยกันนะครับสำหรับรูปแบบที่1นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งานทั่วไปในเมืองเป็นหลักหรือใช้งานน้อยชอบความเงางามไม่ว่าจะจอดรถในร่มหรือกลางแจ้งก็ได้ช่วยลดริ้วรอยได้บ้างทำให้เลอะยากล้างง่ายอันนี้แนะนำไปเลยนะครับไปด้านการเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนะครับหรือปัจจุบันจะเป็นเคลือบกราฟีนอะไรก็แล้วแต่นะครับส่วนรูปแบบที่2นะครับสำหรับรถที่มีลักษณะการใช้งานไม่ว่าจะเป็นเบากลางหรือหนักแต่ว่าจอดในร่มมากกว่าการจอดกลางแจ้งและที่สำคัญนะครับเป็นรถที่มีลักษณะการใช้งานนะครับในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงการเดินทางออกต่างจังหวัดหรือรถโทนสีเข้มที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอยต่างๆอันนี้อาจจะเหมาะสมกับการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยมากกว่าแต่รูปแบบที่3นะครับต้องบอกว่าเป็นการผสมผสานถ้าสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีลักษณะการใช้งานจอดรถกลางแจ้งเป็นหลักมากกว่าการจอดในร่มแต่มีเหตุผลและมีปัจจัยนะครับที่จะต้องป้องกันในเรื่องของด้านสะเก็ดหินก็ดีอาจจะแนะนำเป็นรูปแบบที่3ก็คือการเคลือบพร้อมกับติดตั้งฟิล์มใสกันรอยแนวปะทะด้านหน้าเพื่อเป็นการตอบโจทย์ที่ลงตัวมากกว่าเพราะว่าฟิล์มก็มีจุดอ่อนบางจุดนะครับในเรื่องของการจอดกลางแจ้งเป็นหลักแต่สำหรับเคลือบนะครับก็จะแก้ปัญหาตรงจุดนั้นได้แต่เคลือบไม่สามารถปกป้องสะเก็ดหินได้ก็เลยต้องเอาตัวฟิล์มใสกันรอยเนี่ยมา protect ในส่วนของแนวปะทะด้านหน้าที่จะมีความเสี่ยงเป็นหลักนะครับในเรื่องของการโดนสะเก็ดหินนะครับเหมือนกับเจ้า Zeekr 7X คันด้านหลังผมนี้นะครับเลือกเป็นรูปแบบผสมผสานแบบที่3เพราะว่าลักษณะการใช้งานของเขานะครับมีความเสี่ยงในเรื่องของการเดินทางออกต่างจังหวัดบ้างแล้วก็ในบางพื้นที่ที่เขาใช้งานด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับที่เราตัดสินใจให้เลือกทำแบบนี้ก็มีอีกหนึ่งปัจจัยนะครับคือเรื่องของเฉดสีรถด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบเพราะรถสีขาวเนี่ยคือเราต้องบอกตามตรงนะครับว่ารถสีขาวเนี่ยปัญหาเรื่องริ้วรอยเนี่ยมันไม่ได้หนักหนาเท่ากับรถสีเข้มๆแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่เป็นนะครับเป็นแต่มันมองไม่เห็นเมื่อคนเรามองไม่เห็นนะครับจะไม่รู้สึกถึงปัญหาของมันแล้วพอเมื่อถ้าเราติดตั้งเพื่อจะแก้ไขปัญหาตรงนี้มันก็อาจจะไม่ได้ประโยชน์ของมันมากนักนะครับเราจึงแนะนำเป็นการเคลือบนะครับแต่ตัวนี้เคลือบเป็นเกรดท็อปสุดนะครับคือแพ็กเกจ Reborn และก็ผสมผสานการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยแนวปะทะนะครับรุ่นพรีเมียม GT นะครับตัว 215 ไมครอนด้านหน้าแนวปะทะก็จะมีในส่วนของฝากระโปรงหน้าไฟหน้าหน้ากระจังต่างๆนะครับซึ่งเนี่ยคือเซ็ตที่ยอดฮิตของทางร้านเราเลยสำหรับตัวเคลือบของเรานะครับเป็นเทคโนโลยีโมเลกุลใหม่ล่าสุดกล้าพูดอย่างชัดเจนนะครับฟังผมนะครับดีที่สุดอย่างแน่นอนทำไมถึงบอกว่า Reborn ดีที่สุดนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับเป็นการ ที่สกัดโมเลกุลรูปแบบใหม่ก้าวข้ามขีดจำกัดของวงการการเคลือบทุกรูปแบบเลยนะครับ ตัวนี้เป็นโมเลกุลที่สกัดมาจากโบรอนนะครับ แล้วก็จะได้ในส่วนของโมเลกุลหกเหลี่ยม 2 ชั้นที่มีความบางและที่สำคัญยืดหยุ่นครับ เป็นความแข็งแกร่งในรูปแบบยืดหยุ่น มันสามารถจะซับแรงเสียดทาน แรงกระแทก หรือแม้กระทั่งแรงคูดเฉี่ยวชนต่างๆเนี่ยได้ค่อนข้างดีนะครับ ซึ่งเจ้าตัวรีบอนของเราอะนะครับมีโมเลกุลตัวเนี้ยก็เลยทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดี นั่นหมายความว่าริ้วรอยต่างๆ จะเกิดได้ยากกว่าเดิม ไม่จำเป็นต้องซ่อมแซมครับ ให้มันเกิดริ้วรอยหรือคราบมลภาวะต่างๆ ได้ยากเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าการซ่อมแซมที่อยู่ในรูปแบบของการเคลือบเนี่ยประสิทธิภาพประสิทธิผล มันไม่ได้ชัดเจนเท่ากับฟิล์มใสกันรอยนะครับ และมันมีขีดจำกัดเยอะมาก แต่ของเราไม่ได้ซ่อมแต่เป็นยาก และที่สำคัญนะครับยังสามารถต่อต้านมลภาวะ และเรื่องน้ำเด้งเนี่ยดีที่สุดในปัจจุบันอย่างแน่นอน เพราะว่าการยกตัวของน้ำเนี่ยถึง 120 องศาเลยนะครับ เยอะที่สุดในปัจจุบันทุกวงการของการเคลือบอย่างแน่นอน และมีระบบต่อต้านมลภาวะยิ่งกว่า Super Hydrophobic Effect ไปแล้วนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับสามารถต่อต้านทุกสิ่งทุกอย่างที่มากระทบ หรือจะมายึดเกาะอยู่บนตัวชั้นเคลือบของเรานะครับ จะส่งผลทำให้รถของคุณเลอะยากกว่า เกิดมลภาวะ เกิดคราบขี้ไคลเกิดด่าง หรือแม้กระทั่งการกัดกร่อนจากเคมีจะต่อต้านทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีกว่าทั่วไป ชัดเจนเลยนะครับ และยังประสานกับเทคนิคการเตรียมผิวแบบ Mirror Finish นะครับ ส่งผลทำให้รถคันนี้มีความเงางามดุจกระจก แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ คนที่ปรับผิวซุ่มได้ก็อาจจะบอกว่ามันงั้นมันก็เท่ากันใช่ไหมครับ แต่ตัวรีบอนของเราจะมีชั้น top ของมันนะครับ ที่จะมีความเลื่อมกว่าชัดเจน ซึ่งตัวนี้พอเมื่อประสานกับเทคนิควิธีการขัดแบบนี้นะครับจะส่งผลทำให้รถมีความใสเงาคม และฉ่ำวาวในตัว และในส่วนของฟิล์มใสกันรอยนะครับที่เราติดตั้งลงไปด้านหน้าแนวปะทะเป็นตัว Premium UT คือตัวรองของแบรนด์ SCP ที่เราเลือกใช้นะครับสามารถจะเทียบเคียงกับตัวท็อปหลายๆรุ่นได้เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับมีระบบพิเศษหนึ่งเลยนะครับเกิดรอยยากในตัวมันเองเกิดรอยยากมากนะครับแต่ถ้าเป็นรอยแล้วจะซ่อมช้าหรือเปล่าไม่ช้านะครับตัวนี้ไม่ใช่ระบบที่ซ่อมแซมได้ทันที แต่เป็นระบบที่ต้องใช้ความร้อน แต่ไม่ใช่ความร้อนจากแสงแดด ไม่ใช่ความร้อนจากการเอาไดร์เป่ามาจี้ แต่เป็นความร้อนปกติของบ้านเรานะครับ ตัวนี้แค่เพียงไอร้อนอุณหภูมิปกตินะครับสามารถซ่อมแซมตัวเองได้และรวดเร็วด้วย และตัวนี้นะครับยังมาพร้อมกับระบบ Super Hydrophobic Effect นะครับก็คือน้ำเด้งเนียนกริบเลย และที่สำคัญนะครับต่อต้านมลภาวะได้ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ปากกาเมจิกขีดนะครับก็ต้องบอกว่าปากกาเมจิกสามารถเช็ดออกได้โดยไม่ต้องใช้อะไรช่วยนะครับแค่เอามือดันๆเหลือผ้าเช็ดปกติออกได้เลยและได้ง่ายด้วย ซึ่งวิธีการ test แบบนี้นะครับก็จะส่งผลทำให้ทราบถึงนะครับว่าสิ่งต่างๆที่จะมายึดเกาะนะครับจะยึดเกาะได้ยากเพราะตัวนี้มีระบบต่อต้านมลภาวะที่ดีเช่นเดียวกันนะครับและที่สำคัญนะครับมีระบบ anti yellow นะครับตัวนี้จะค่อนข้างที่จะเหลืองช้า และแทบจะไม่ค่อยเหลืองเลยก็ว่าได้ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือเทคนิคนะครับเทคนิคของเรานะครับการติดตั้งต้องบอกว่าเนียนที่สุดอย่างแน่นอนรถสีขาวแบบนี้ถ้าติดไม่เนียนนะครับยังไงเพื่อนๆก็ดูออก และสำหรับชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยเราติดให้ครบหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้ากระจังชิ้นเล็กๆน้อยๆนะครับตามจุดตรงนี้นะครับเราติดเป็นชิ้นเดียวทั้งหมดนะครับซึ่งเก็บขอบเรียบเนียนสวยไร้ที่ติ เพื่อลดปัญหาหนึ่งนะครับโดนอัดฉีดในระยะยาวเวลาไปล้างรถนะครับถ้าร้านที่ไม่เข้าใจก็อาจจะทำให้ฟิล์มมันเสียหายได้ 2นะครับรถสีขาวขอบจะเห็นเป็นสีดำส่วนรถสีเข้มขอบจะเห็นเป็นสีขาวนะครับมันก็จะทำให้รถคุณดูเก่าไปเลยก็อาจจะไม่สวยได้ ซึ่งของเราหมดปัญหาตรงนั้นอย่างแน่นอน และส่วนที่3นะครับในส่วนของรูปแบบนี้นะครับเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในรถทุกรุ่นเลยก็ว่าได้นะครับแต่สำหรับเจ้า Zeekr 7X คันนี้ก็ขาดไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับก็คือฟิล์มกรองแสงนั่นเอง ต้องบอกเลยนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยรถไฟฟ้านะครับหรือรถรุ่นใหม่ๆต่างๆ เป็นรถที่เราจำเป็นต้องคำนึงถึงเรื่องการติดตั้งฟิล์มกรองแสงกันอย่างมากนะครับเราไม่สามารถจะไปเลือกติดฟิล์มกรองแสงในเกรดล่างๆได้เหมือนสมัยก่อนนะครับเพราะอะไรครับปัจจุบันนะครับต้องบอกว่าโลกเราร้อนขึ้นกว่าเดิมแดดบ้านเราก็ร้อนอยู่แล้วนะครับและที่สำคัญรถสมัยใหม่นะครับกระจกค่อนข้างมีความใหญ่ แต่สิ่งที่ตามมาก็คือความร้อนเพราะต่อให้เขาจะเคลือบ UV มาต่อให้เขาจะมีตัวอะไรมาก็แล้วแต่จะมีม่านก็แล้วแต่นะครับมันไม่สามารถจะกันได้ขนาดนั้นนะครับเราก็เลยจำเป็นจะต้องเลือกฟิล์มกรองแสงที่ดีเพียงพอฟิล์มกรองแสงนะครับเราดูอยู่ 3 ปัจจัยด้วยกันนะครับปัจจัยที่1นะครับกันความร้อนแน่นอนอยู่แล้วนะครับ กันความร้อนนะครับเราจะดูจาก 2 ส่วนเป็นหลักนะครับส่วนแรกหลาย ๆ ท่านอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับเขาเรียกว่า IR นะครับหรือที่เรียกว่าลดรังสีอินฟราเรดส่วนที่2นะครับที่เราต้องดูในเรื่องของความร้อนนะครับก็คือ T-cert นั่นเองนะครับตัวนี้คือการลดความร้อนรวมทั้งหมด ถ้าตัวเลขตรงนี้ค่อนข้างเยอะและประสานกับ IR ที่เยอะด้วยนะครับอันนี้จะถือว่าเป็นฟิล์มที่กันความร้อนดีมากๆเลยนะครับในเรื่องของทัศนวิสัยนะครับฟิล์มกรองแสงเนี่ยสไตล์ฟิล์มเซรามิกเนี่ยเป็นที่นิยมที่สุดเรามักจะได้ยินกันนะครับว่าฟิล์มเซรามิกเนี่ยเป็นฟิล์มที่มืดนอกสว่างในคำว่ามืดนอกคือมืดข้างนอกเนี่ยจะได้ความเป็นส่วนตัวแต่ข้างในสว่างเนี่ยจะได้เรื่องทัศนวิสัยที่มองออกมาและสว่างกว่า ทางที่ดีนะครับควรเลือกฟิล์มที่ทัศนวิสัยหรือความสว่างยังดีอยู่ในมาตรฐานของการมองได้ปลอดภัยทั้งกลางวันและกลางคืน มองออกไปนะครับต้องคมต้องชัดต้องไม่เบลอ ฟิล์มบางตัวเนี่ยยังมีอาการในเรื่องของระยะเวลาที่โดนแดดส่องจังๆหน้าเนี่ยจะเห็นว่าเป็นเหมือนหมอกๆจากฟิล์มที่ต้องมองใสจะมองเป็นขุ่นๆหมอกๆอันนี้เขาเรียกว่าฟิล์มไม่เคลียร์หรือฟิล์มบางตัวเจอแสงแดดจะอมม่วงอมฟ้าอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็ไม่เคลียร์เช่นเดียวกันเพราะมองระยะยาวจะทำให้เราเกิดทัศนวิสัยที่อาจจะปวดตาได้ ซึ่งเราจะต้องเลือกตรงนี้ให้ดี เพราะว่าเราต้องอยู่กับมัน ยิ่งสำหรับเพื่อนๆที่ขับรถบ่อยขับรถเป็นประจำเนี่ยเรื่องทัศนวิสัยในการมองนะครับเป็นหัวใจสำคัญไม่แพ้ในเรื่องของการกันความร้อนเลยนะครับเราต้องขับทั้งกลางวันและกลางคืนต้องเลือกฟิล์มที่สว่างและเคลียร์ที่สุดอย่างแน่นอน ส่วนเรื่องเคลียร์อีกแบบหนึ่งคือเรื่องสัญญาณใช่ไหมครับหลายท่านก็จะมีความกังวลนะครับว่าฟิล์มที่มีความมืดมากป้ายเข้าหมู่บ้านจะผ่านไหม Easy Pass จะผ่านหรือเปล่านะครับหรือแม้กระทั่งสัญญาณโทรศัพท์มือถือจะดีไหมตัวที่ร้านผมเลือกใช้นะครับถ้าผมบอกว่าผ่านก็คือทุกตัวจะผ่านหมดนะครับและสุดท้ายนะครับในเรื่องของการระบายความร้อน เพราะว่าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับผมการันตีได้เลยครับว่าฟิล์มในปัจจุบันนะครับต่อให้ตัวที่ดีที่สุดแพงที่สุดนะครับถ้าคุณจอดตากแดดเกิน 3 ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยผมการันตีนะครับว่ายังไม่มีตัวไหนนะครับที่สามารถจะกันร้อนได้ 100%นะครับขึ้นไปแล้วเย็นๆสบายเหมือนอยู่ในตู้เย็นมันไม่มีทางนะครับยังไงก็ต้องมีความร้อนบ้าง แต่ถ้าฟิล์มที่กันร้อนดีนะครับไอความร้อนที่มีอยู่ในห้องโดยสารจะไม่เยอะขึ้นไปก็อาจจะนั่งได้นะครับพอทนได้นะครับไม่ได้ร้อนจนแบบตูดร้อนเลยนั่งไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะไม่ขนาดนั้นถ้าเป็นฟิล์มที่ดีนะครับเสริมเติมนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆชาว Zeekr 7X นะครับที่กำลังจะออกมานะครับหลายท่านนะครับก็ยังมีความกังวลอยู่นะครับว่า สำหรับในบริเวณตัว glass roof หรือจะเรียกว่า panoramic sunroof นะครับหรือจะเป็นซันรูฟอะไรทั่วไปก็แล้วแต่ที่เป็นหลังคากระจกด้านบนนะครับหลายท่านก็ยังมีความเป็นกังวลว่ามันมีสารเคลือบอยู่นะครับอาจจะไม่สามารถติดฟิล์มกรองแสงได้หรือไม่หรืออาจจะไม่ติดดีกว่าไหมถ้าเพื่อนๆที่กังวลเรื่องนี้นะครับแล้วไม่อยากติดนะครับแต่อยากให้มันกันรอยมากขึ้นนะครับผมมี1ตัวนะครับที่แนะนำเขาเรียกว่าเป็นตัวฟิล์มใสกันรอยที่สามารถกันร้อนและกันรอยได้ในตัวรุ่น Sky Shield นะครับตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่ในเรื่องของการกันรอยไม่ให้กระจกด้านบนของเราแตกนะครับเพราะว่ายังไงก็มีความเสี่ยงใช่ไหมครับเพราะว่าเป็นกระจกบานใหญ่แต่ว่ามันจะช่วยในเรื่องของการกันร้อนที่ดีขึ้นด้วยตัวเนื้อฟิล์มจะไม่ได้เป็นสีฟ้านะครับจะเป็นสีออกดำๆเหมือนฟิล์มกรองแสงเลยนะครับก็จะช่วยทำให้สบายตาขึ้นนะครับแล้วก็ทัศนวิสัยมองชัดแจ๋วเลยนะครับกันร้อนได้เพราะเราวัดมาแล้วนะครับ T-cert สูงถึง 80% เลยนะครับเหมือนฟิล์มกรองแสงแบบดีๆยี่ห้อหนึ่งเลยนะครับและผมมีของเล่นอีก2อย่างนะครับในเรื่องของถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะเสริมไม่ว่าจะได้ผลน้อยหรือมากแต่เพื่อนๆอยากดูแลไว้นะครับอย่างแรกก็คือเป็นการพ่นเคลือบช่วงล่างนะครับของเรามี2สูตรนะครับจะมีตัวพ่นเคลือบช่วงล่างที่สามารถกันสนิมได้ทำให้เลอะยากล้างง่ายดูแลง่ายเพราะของเราพ่นเสร็จเป็นสีดำด้านนะครับจะสวยงามด้วยรถไฟฟ้าก็พ่นได้นะครับส่วนแบบที่2นะครับจะเป็นตัวพ่นเคลือบช่วงล่างสูตรลดเสียงนะครับตัวนี้จะได้ลดเสียงรบกวนตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับต้องบอกว่า Zeekr 7X มีมาทำกับเราแล้วนะครับ1คันก็ต้องดีที่สุดอย่างแน่นอนและที่สำคัญได้กันสนิมด้วยเลอะยากและล้างง่ายด้วยและอีกเรื่องนึงนะครับในส่วนของตัวกล้องบันทึกหน้าหลังหลายท่านก็อาจจะไม่อยากพึ่งพาตัวกล้องเดิมที่ติดตัวรถเรามีนำเสนอนะครับแบรนด์ iRoad ซึ่งปัจจุบันเราเลือกใช้อยู่นะครับถ้าเพื่อนๆต้องการงบประมาณน้อยๆนะครับเราก็จะมีของ 70 ไมล์นะครับหลายท่านก็อาจจะรู้จักกันดีและที่สำคัญนะครับการติดตั้งนะครับใช้ OBD เป็นตัวต่อปลอดภัยประกันไม่ขาดไม่มีปัญหาแน่นอนและที่สำคัญสามารถใช้ระบบ Parking Mode ได้ด้วย วันนี้เราก็มีติดตั้งแล้ว1คันเช่นเดียวกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้ตรงนี้ก็ลองมาติดต่อสอบถามกันดูได้หรือแม้กระทั่งพรมรถยนต์นะครับต่างๆก็ดีเรามีครบหมดนะครับตอนนี้ฟิล์มใสกันรอยของเรานะครับหรือจะ wrap เปลี่ยนสีก็ดีนะครับของเราเนี่ยแบบซอฟต์แวร์เต็มระบบนะครับภายนอกภายในเรามีครบตรงเป๊ะตัดซอฟต์แวร์ 100% เป๊ะทุกจุดอย่างแน่นอนเพื่อนๆที่กำลังลังเลอยู่นะครับที่กำลังจะได้รับรถแล้วหรือรับรถมาแล้วนะครับกำลังตัดสินใจอยู่ลองนึกถึงผมไว้เป็นตัวเลือกนะครับหลายท่านอาจจะคิดว่ารับบริการผ่านศูนย์เลยหรือว่าเน้นที่ราคาถูกนะครับอันนี้ลองคำนึงให้ดีคิดให้ดีวิเคราะห์ให้ดีนะครับว่าจริงๆอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่ท่านคิดเสมอไปนะครับเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับต้องคำนึงถึงภาพรวมเทคนิคคุณภาพและการดูแลหลังการขายพร้อมการรับประกันที่ชัดเจนและคุณอยากทราบเรื่องไหนด้านเทคโนโลยีต่างๆผมมีคำตอบให้คุณทั้งหมดเลยนะครับแนะนำให้โทรมาปรึกษาหรือทางที่ดีนะครับคุณขับรถหรือแวะเข้ามาที่หน้าร้านเลยเพราะเรามีผลงานตัวอย่างให้คุณดูถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นรถ Zeekr 7X หรือแม้กระทั่งรถแบรนด์อื่นๆนะครับสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ Google Map ไว้ให้ด้วยนะครับสามารถ search ทางออนไลน์และวิ่งตรงมาที่หน้าร้านได้เลยถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์เพื่อนๆถูกใจอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกช่องทางเลยนะครับในวันนี้เบนซ์ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ